สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์อนามัยที่ 11 ขอนำเสนอหมอครอบครัวค่ะ ประสบการณ์ 1 ปี ระบบจัดการสุขภาพแนวใหม่ ภายใต้มอสโต้ 1111 ค่ะ หมอครอบครัวคืออะไร แล้วทำไมจะต้องมีหมอครอบครัวค่ะ หมอครอบครัวก็คือทีมสหวิชาชีพที่ดูแลประชาชนด้วยระบบจัดการสุขภาพแนวใหม่ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยหมอพยาบาลชุมชน อสม ส่วนของอปท รพสต รพช โดยมีเป้าหมายเด็กแรกคลอดถึง 2 ปี เพื่อพัฒนาการสมวัย โดยใช้หลักการเติบใหญ่ อารมณ์ดี มีวินัยใส่ใจสุขภาพ โดยมีกิจกรรมหลักคืออาหาร หัวเราะ ข้อพึงปฏิบัติทางสังคมตามอายุ มณีเวชและว่ายน้ำค่ะ ในส่วนของวัยทำงานและผู้สูงอายุนั้นนะคะที่เป็นโรค NCD ที่ไม่สามารถควบคุมได้ โดยใช้หลักทางเลือกกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต ในประเด็นออกแรง อาหาร กิจกรรมยามเย็นและมณีเวชในส่วนผู้ป่วยติดเตียงโดยมีเป้าหมายเราไม่ทอดทิ้งกัน และกิจกรรมเอื้ออาทรในครอบครัวค่ะ ซึ่งเป็นการจัดบริการของทีมหมอครอบครัวทุกระดับ เพื่อให้เชื่อมโยงและประสานงานกันอย่างใกล้ชิด และประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้เข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม มีความมั่นใจศรัทธา ในระบบสุขภาพเชิงรุกแนวใหม่นี้ค่ะ โดยดำเนินการภายใต้สโลแกน 1111 นั่นหมายถึง 1 หมู่บ้าน หรือระบบสุขภาพระดับหมู่บ้าน 1 สถานีสุขภาพ หรือการบริหารการสื่อสารและจัดการความรู้ 1 นายทะเบียน หรือการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ และ 1 พยาบาลชุมชน หรือทีมผู้ให้บริการและดูแลชุมชนที่มีมาตรฐาน และเท่าเทียมเสมอภาคกันค่ะ โดยใช้กลยุทธ์การจัดระบบการสื่อสารในชุมชนที่ทันสมัย รวดเร็วถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ทีมหมอครอบครัวระดับชุมชนและระดับตำบล ได้เข้าถึงความรู้สุขภาพที่ถูกต้องจำเป็น และสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ อีกทั้งยังสามารถสร้างช่องทาง และระบบการให้คำปรึกษา หรือการเป็นพี่เลี้ยงเพิ่มศักยภาพแก่ทีมชุมชน และทีมระดับโรงพยาบาล ได้อย่างรวดเร็ว และก็มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ กระบวนการทำงานของเราค่ะ เริ่มด้วย รับผู้ป่วยที่มารับบริการที่ศูนย์อนามัยที่ 11 โดยซักประวัติ คัดกรอง ตามแบบฟอร์มเฉพาะโรค เพื่อค้นหาปัญหา และสร้างข้อตกลงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ร่วมกับผู้รับบริการ โดยใช้บัตรบันทึกกิจกรรมสุขภาพเพื่อสะดวกในการพกพา และง่ายต่อการประเมินสุขภาพของตนเองค่ะ จากนั้นผู้รับบริการพบแพทย์พร้อมผล และข้อตกลงการปรับเปลี่ยนสุขภาพ เมื่อพบกลุ่มผู้ป่วยโรคที่ซับซ้อน ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส แพทย์สั่งเข้านอนในกลุ่มไลน์ Home Ward โดยมีลำดับขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ถ่ายรูปผู้รับบริการ 2. ส่งเคสผ่านกลุ่มไลน์ตามพื้นที่ตำบล 3. บันทึกข้อมูลในระบบ HOSxP 4. พื้นที่รพสต อสม พยาบาลชุมชนรับเคสในกลุ่มไลน์ 5. ทีมหมอครอบครัวติดตามเคสให้การดูแล หากควบคุมได้ตามมาตรฐานจำหน่าย อย่างควบคุมไม่ได้ดูแลต่อค่ะ ผลสัมฤทธิ์และผลการดำเนินงานของหมอครอบครัวค่ะ
ค่ะผลลัพธ์ของการดำเนินงานระหว่างทีมหมอครอบครัวและงานแม่และเด็กในการดูแลสุขภาพของเด็กปฐมวัยโดยใช้คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็ก คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กเป็นเครื่องมือที่ใช้สื่อสารได้เป็นอย่างดีค่ะกับพ่อแม่ผู้ปกครองเพราะมีวิธีประเมินและก็การตรวจพัฒนาการที่มีอยู่สามารถจะเข้าใจง่ายและตรวจได้ทุกช่วงวัยของเด็กค่ะ เราได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2557 นะคะแล้วเราพบว่าสามารถจะประเมินพัฒนาการได้ดีส่วนความพึงพอใจของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะที่ได้นำไปใช้พัฒนาการดีขึ้นและสามารถจะติดตามพัฒนาการของลูกมีค่าเฉลี่ยที่ดีมากถึง 95% ค่ะ สิ่งที่เรานำไปใช้ต่อก็คือการได้มีการสื่อสารระหว่างโรงพยาบาลกับรพสต.และหมอครอบครัวนะคะ ในการติดตามพัฒนาการถ้าเกิดมีพัฒนาการที่พบปัญหาในคลินิกหรือว่าหมอครอบครัวไปคัดกรองแล้วเจอเด็กที่มีพัฒนาการไม่สมวัยเราสามารถจะสื่อสารโดยใช้เครื่องมือนี้ผ่าน Line Management ซึ่งเราสามารถจะปรึกษาดูแลกันได้ตลอดเวลานะคะ
สำหรับบทบาทของทีมหมอครอบครัวนะคะต่อการดูแลสุขภาพช่องปากของเด็กวัยเรียนนะคะ เราก็มีทีมอสม.เข้าไปให้ความรู้และก็ ตรวจประสิทธิภาพการแปรงฟันของเด็กวัยเรียนที่บ้านนะคะทีมอสม.ก็จะเข้าไปย้อมสีฟันนะคะแล้วก็รายงานผ่านกลุ่มไลน์ทุกสัปดาห์นะคะซึ่งกิจกรรมนี้จะกระตุ้นให้เด็กแปรงฟันอย่างสม่ำเสมอและมีทักษะในการแปรงฟันที่ดีได้ดีขึ้นนะคะเราพบว่าเด็กแปรงฟันได้มีประสิทธิภาพดีมากเพิ่มขึ้นจาก49%เป็น82%ค่ะซึ่งส่งผลให้ผู้ปกครองมีความพอใจและก็ทำให้เด็กนะคะมีสุขภาพช่องปากที่ดีขึ้นค่ะ
ผลลัพธ์ของการดูแลกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง คลินิกผู้ป่วยนอกศูนย์อนามัยที่ 11 เรามีกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูง ทั้งหมดจำนวน 3,557 คน ซึ่งจัดเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ซับซ้อนไม่สามารถควบคุมโรคได้ เพื่อเข้าสู่ระบบทีมหมอครอบครัวจำนวน 169 คน และได้รับการเยี่ยมคิดเป็น100%นะคะ ผู้ป่วยที่ได้รับการจำหน่ายสามารถควบคุมโรคได้จำนวน 52 คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ 30.77 และเสียชีวิต 1 คน คิดเป็นร้อยละ 0.57 แต่ผู้ที่เสียชีวิตได้รับการวินิจฉัยว่าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะคะ และยังส่งผลให้สัดส่วนผู้รับบริการรพสต.และหน่วยย่อยบริการจำนวน 12 แห่งต่อโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.17 นะคะ และจำนวนผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลมีแนวโน้มลดลงร้อยละ 2.47 ค่ะ
สำหรับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ เป้าหมายของเราในการดูแลผู้ป่วยก็คือ ต้องการให้ผู้ป่วยรู้สึกมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ถูกทอดทิ้ง ปัจจุบันทีมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงของเราทั้งหมด 41 ราย ได้รับการดูแลจากทีมหมอครอบครัว 18 ราย คิดเป็น 100%ค่ะ ใน 18 รายนี้จำหน่ายออกจากระบบ 2 ราย คิดเป็น 11.11% เสียชีวิต 1 รายจากระบบหายใจล้มเหลว คิดเป็น 5.56% ค่ะ
ปัจจุบันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีบทบาท ที่สำคัญในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน และ เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งว่า ศูนย์อนามัยที่ 11 ที่อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบางจาก ได้บริการ สาธารณสุขโดยเฉพาะทำโครงการหมอครอบครัวซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยี ผสมกับอสม.ที่มีอยู่เต็มพื้นที่ เป็นการพัฒนาคุณภาพ และเป็นการหยิบ ศักยภาพของอสม.ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ในการดูแลพี่น้องประชาชน ในเรื่องของงบประมาณนะครับอาจจะขาดงบประมาณบ้างเราในฐานะที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ยินดีที่จะสนับสนุนในหน้าที่
ค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะเรามีการร่วมกันดำเนินงานทีมหมอครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดการระบบข้อมูลของครอบครัวที่เรามีอยู่ในตำบลที่เรารับผิดชอบนะคะเรามีการเสริมพลังอำนาจของครอบครัวที่รับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นการเป็นพี่เลี้ยงนะคะเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยมีการดูแลครอบครัวได้อย่างถูกต้องนะคะเรามีการช่วยเหลือสนับสนุนทีมหมอครอบครัวด้วยกันนะคะเพื่อเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายนะคะนอกจากนี้เราก็ได้มีการประสานกับทีมให้คำปรึกษา ทีมส่งต่อนะคะเพื่อให้ญาติเนี่ยได้ใช้โทรศัพท์ใช้ระบบไลน์ได้เป็นนะคะเพื่อให้การติดต่อสื่อสารกับทีมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะเรามีการติดต่อประสานงานกับทีมสหวิชาชีพนะคะเพื่อให้การทำงานของเราในการดูแลครอบครัวมีประสิทธิภาพนะคะนอกจากนี้เราก็มีการประสานงานกับทีมสนับสนุนนะคะเพื่อขอสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาใช้ในการดูแลครอบครัวนะคะ สุดท้ายเราจะต้องมีการประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านการพยาบาลด้วยค่ะเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าคุ้มทุนนะคะและตรงกับความต้องการของผู้ป่วยและญาติด้วยนะคะสรุปก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเรานะคะเรามีความพร้อมค่ะที่จะร่วมกันดำเนินงานหมอครอบครัวไปด้วยกันค่ะ
จากการติดตามเยี่ยมผู้ป่วยโรคเรื้อรังโดยผ่านระบบไลน์ โดยได้รับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่มีการเสริมองค์ความรู้โดยการค้นคว้าข้อมูลต่างๆผ่านสมาร์ทโฟน ทีมพยาบาลชุมชนสามารถดูแลผู้ป่วยและคำแนะนำในการปฏิบัติตัว ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง ทำให้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังมีความเชื่อมั่นในระบบการติดตามเยี่ยมของพยาบาลชุมชน ทีมพยาบาลชุมชนมีกำลังใจและมีจิตอาสาในการทำงาน และเพิ่มความสัมพันธภาพระหว่างพยาบาลชุมชนผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ได้ดียิ่งขึ้น
บทสรุปของการดำเนินงานหมอครอบครัวนะคะ เป็นการลงทุนเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนระดับหมู่บ้าน โดยใช้หลายเทคโนโลยีที่มีความคุ้มค่าในการจัดบริการสุขภาพ ทีมหมออนามัยค่ะ เพราะผู้รับบริการ อสม รพสต และอปต.นั้นให้การยอมรับและก็มีความพึงพอใจเพิ่มขึ้นค่ะ ลดค่าใช้จ่ายของประชาชนและภาครัฐ ความสะดวกและง่ายในการเข้าถึงบริการ การสื่อสารและการประสานงานระหว่างองค์กรและชุมชน รวมถึงประชาชนได้รวดเร็วค่ะ มีความคล่องตัวตลอดเวลา ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมและก็เสริมพลังซึ่งกันและกันนั่นเอง ปัจจัยที่ส่งผลให้ไลน์เทคโนโลยีสำเร็จค่ะ ก็คือการบริหารการสื่อสารภายในไลน์กรุ๊ปให้มีความครอบคลุมเป้าหมาย เพื่อนำไปสู่การสร้างการมีส่วนร่วมของสมาชิกอย่างสร้างสรรค์ การบริหารจัดการความรู้จากการปฏิบัติ โดยการแลกเปลี่ยนวิธีปฏิบัติและเสริมพลังเพื่อพัฒนาค่ะ การจัดการข้อมูลสารสนเทศด้านสภาวะสุขภาพ และปัจจัยที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ในมิติพฤติกรรมสุขภาพค่ะ รวมถึงความเข้มแข็งของภาคีสุขภาพที่ให้ง่ายต่อการปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจเชิงนโยบาย ได้ง่ายสะดวกรวดเร็วและถูกต้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ความคาดหวังและความท้าทาย ค่าใช้จ่ายในการใช้เทคโนโลยีควรมีราคาถูกลง ระเบียบวิธีปฏิบัติของกองทุนสุขภาพ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องมีความยืดหยุ่น การสนับสนุนให้อำเภอเป็นหน่วยอำนวยการเพื่อขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขโดยใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อปรับระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่มีความคุ้มค่าลงทุนที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมค่ะ ระบบสุขภาพและการเข้าถึงบริการแบบออนไลน์ของประชาชนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้บริการรวมถึงพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์นั้นควรศึกษาเพิ่มเติมประเด็นความคุ้มค่าในมิติอื่นๆค่ะ
ครับทีมหมอครอบครัว ที่ประจำอยู่ในหน่วยบริการปฐมภูมิที่เรารู้จักกันในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล การทำงานในสมัยใหม่นั้นเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องประยุกต์ใช้สมาร์ทโฟนและแอปพลิเคชันโซเชียลเน็ตเวิร์กมีตัวอย่างดีๆมากมายนะครับที่ได้มีการนำสิ่งนี้เข้ามาปรับใช้ในเรื่องของการทำงาน ดังกรณีของ เขตพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของศูนย์อนามัยที่ 11 นครศรีธรรมราช ได้สนับสนุน ให้ทีมหมอครอบครัวซึ่งประกอบไปด้วยบุคคลหลากหลาย โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสนับสนุน วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ ประชาชนนั้นสามารถดูแลตนเองได้ ตลอดจนที่สำคัญนะครับก็คือครอบครัวและชุมชนมีความเข้มแข็งและก็ดูแลโดยที่ไม่ทอดทิ้งกัน แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือคนในท้องถิ่นนั้น ได้ถูกรังสรรค์ ให้เข้ามามีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งของทีมหมอครอบครัว
และนั่นก็คือบทสรุปและแนวคิดการดำเนินงานจากท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 11 ค่ะซึ่งมีต้นแบบการดำเนินงานหมอครอบครัวจากศูนย์อนามัยที่ 11 นั่นเองค่ะแนวคิดต้องมีการลงทุนสมาร์ทโฟนระบบการสื่อสารในพื้นที่พัฒนาคนพัฒนาระบบ สังคมต้องการความสมานฉันท์มากขึ้นความเอื้ออาทรและยอมรับอสม.มากขึ้นค่ะ
ประชาชนอุ่นใจด้วยทีมหมอครอบครัว เย้